ดีค่ะ
อาจังนะแม่ฟ้า ไม่ไปเอาเลยนะไหนบอก
แม่แสบลงมาเอ็ดลงทานเด้อจ้าวันที่นี้นะเมื่อเช้านี้ซื้อ บาทแล้ว อันนี้เอ็ดลงทานไปเอาน้ำส้มมา น้ำส้มเกล็ดหิมะจ้ะ เป็น
เต็ม
พี่เตี้ยจากนอร์เวย์เรา ร่วมโมทนาบุญเอ็ดลงทานนำจ้ะ แฟนๆก็ร่วมโมทนาบุญนำกันเด้อเอ็ดลงทานงานครบรอบวันเกิดหลวงปู่เขียนทิตาสีโล วัดป่ารังสีปริวันจะอยู่ตำบลโพนอำเภอเขาม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ อยู่บ้านแสบนี่แหละจ้ะ อันนี้กำลังขับรถ ไปตั้งโรงทาน
ว่างทางเลยเด้อ
มีคนละขับ ข้างหลังก็มีป้าบัว
เออว่างทาง
กับยายกับแสบมาเอ็ดโรงทานนำกันจ้ะห้าสาวนี่ของสาว กับผู้เรียวทองนำ <laughs> แสบกับน้องสุดผู้ไทยนี่แหละ
อันเราไปโค้งแต่เดินนี่
ไม่มีทางโค้ง
มีทางออกอีกเลย
ทางออกทางโค้งก็
นะนี่เป็นผู้ขับรถหลายจะค่อยขับเบื้องทางซอยนาเล็กก่อนเดี๋ยวเขาไปตั้งโรงทานแม่เสียจังไทยให้อีก
คอยวันนี้จะได้
นี่จ้าจ้าพี่เตี้ย กำลังตั้งโรงทานจ้า
นะครับขอขอบคุณนะครับ
อันนี้แม่ ยายแสบเพชรผัดมีจ้ะ
ให้บริการให้เดินได้นะครับ
นี่อยู่พี่นี่อยู่พี่ นี่คนกำลังเข้าคิว แสบกับมาน้ำส้มของยายแสบลังหนึ่งของพี่เตี้ย3จ้ะยายแสบสั่งเพิ่มอีกลังหนึ่งเด้อจ้ะ นี่คนกำลัง มา นี่ป้าบัวมาซอยจ้ะ
ขณะนี้ครับเรากำลังให้บริการเกี่ยวกับเรื่องยางรถ
แฟนคลับมาร่วมบุญโมทนาบุญนำกันเด้อจ้าลงทานน้ำแสบเด้อ
และก็ขอครับโอกาสจาก
แม่แสบกำลัง เนี่ยแสบหน่อย
ศรัทธาทั้งหลายที่
กี่ดื้ออย่าไปลิ้น
ทำบุญ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวนะเด็กก็มา
แล้วก็ขอเชิญที่
นี่คนกำลัง
พระบรมธาตุเจดีย์นะครับขึ้นไป
คิวอ่อนน้ำส้มเด้อจ้าพี่เตี้ย
นมัสการข้างบนนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้ชีวิตของตนเองนะครับ
ในโรงทานของเรา แฟนคลับโมทนาบุญนำเด้อจ้าโรงทาน ของแม่แสบกับของพี่เตี้ย นี่น้ำส้มเกล็ดหิมะกับผัดหมี่จ้ะ
มีอุปการบ้านหนองแสงนะครับที่แจ้งมาลงทานนะครับ
นาเล็กกับ ยายกับป้าโบกำลังแจกเอ็ดน้ำกันห้าสาว
ประเภทอาหารไม่แจ้ง ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ
พ่อแสบติด ประชุมจ้ะไม่ได้มา
แล้วก็ลงทานหนองแฝกนะครับ ทอดไก่นะครับแฝกทอดไก่ ขอขอบพระคุณนะครับก็เรียนถึงพ่อแม่พี่น้อง
นี่ คนกำลังหลาย
ที่รับบริการนะครับพร้อมทั้งทานอาหาร ทางเทศบาลของเราและที่นะครับถ้าท่านทานเสร็จอาจจะมีเศษขยะ อาจจะมีเศษโฟมเศษอะไรที่ท่านทานเสร็จขอให้ทิ้งลงที่ถุงดำนะครับถุงขยะนะครับเพื่อง่ายสำหรับผู้ที่จะมาเก็บจัดเก็บนะครับเพื่อความสะอาดของวัดของเราด้วยนะครับ ทุกเช้าทุกเย็นของทางขยะทางเทศบาลก็จะมาจัดเก็บให้แต่ถ้าท่านเก็บไว้เป็นที่เป็นทางใส่ถุงก็ง่ายสำหรับผู้มาเก็บนะครับขอให้เห็นใจแล้วก็ให้รักษาระเบียบรักษาความสะอาดตรงนี้ไว้นะครับร่วมมือร่วมใจกันนะครับ
นี่คนกำลังหลายจ้ะ น้ำส้มพี่เตี้ยขายดี <laughs> นาเล็กก็กำลังหนีบ
เราจะได้อยู่ด้วยกันแบบสบายๆสำหรับน้อัง
ผ ดหมี่ซื้อกล้อง
ที่มาทำการแข่งขันกิจกรรมต่างๆที่ใช้ลานข้างหน้านะครับของพระบรมธาตุเจดีย์ ถ้าน้องๆนำอาหารไป ดื่มไปทานตรงนั้น พยายามอย่าให้หกนะครับอย่าให้หกอย่าให้เลอะ
จ้ะคนเข้าคิวเอาน้ำส้มกับผัดหมี่
เพราะว่าตอนเย็นลานตรงนั้นจะเป็นลานของคุณที่ บวชชีพราหมณ์จะไปนั่งนะครับ นั่งฟังธรรมเทศนาและทำกิจกรรมของทางพุทธศาสนา เมื่อท่านทำอาหารหกทำน้ำหกอะไรต่างๆมดมันจะมานะครับมดมันจะมา ฉะนั้นขอให้รักษาอย่าให้หก
คูณ
นะครับอย่าให้หกถ้าหกก็ให้รีบเก็บทำความสะอาด
น้ำส้มขายดี ผัดหมี่ก็ขายดี
เพื่อ
แซ่บกะกวน
พี่น้องที่มาบวชชีพราหมณ์นั่งก็จะนั่งอย่างสบายมดก็จะไม่กัดนะครับขอให้รักษาตรงนี้ช่วยกันด้วย
ยายได้อุ้ม เดี๋ยวแจ้งแล้วแม่เสี่ยวสิพาไป ใช่โรงทานอื่นๆ ถือก่อนลูกอ่ะ ถือมองหนี
ทาง อาจารย์จากเทคนิคกาฬสินธุ์นะครับมีเครื่องดื่มมีกาแฟมีอะไรมา
ทางคุณก็ลงทานจะลงทานออมเลย
นำร่วมทำบุญด้วยเดี๋ยวจะนำไปถวายพระคุณเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่ที่มีฟางปลูกก็มีพาออมนี่พระจิตงานปริวาสเมื่อแรงจ้ะบวชชีพราหมณ์
โอ้
นี่มาเรื่องลงทานของเราอีก
พี่ใหญ่ มาจากอบตทุ่งทอง
คนกำลังเฮาแถวคือเก่า
ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นนามสกุลนามปัญญา
แสบ
พี่น้องที่มาจากอบตทุ่งทองนะครับไป เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ตรงนู้นนะครับวันนี้มาร่วมทำบุญนะครับ ขอให้เช็คจำนวนด้วยนะครับ ขอ เช็คจำนวนเลยนะครับถ้าจะถ่ายรูปเป็นหลักฐานก็ถ่ายไว้ก่อนก็ได้ ถือแล้วก็ถ่ายรูปนะครับถือแล้วก็ถ่ายรูปหันหน้าไปทางโน้นให้ไป แล้วก็นับจำนวนแล้วก็มา
หก
ครับ เด็กชายจิตสดาภกรเบาลานนะครับหรือน้องเปรมนะครับ คุณยายอยากจะกลับแล้วแต่คุณหลานยังไม่อยากกลับนี่ยังไงไปหายายหน่อยที่หน้าเจดีย์นะครับ นับเลยครับ
นี่น้ำส้มเมื่อสามลังลังที่สาม ลังที่สี่กำลังเหรอโอ้เมื่อสามลังแล้ว เหลืออีกลังนึง
เดี๋ยวเอาไว้เถอะเพื่อนเนี่ย
นี่จ้า หยิบเลย
หยิบเอาเลย
น้ำส้มกินมาลังสุดท้ายแล้ว
ตั้งเสียงไว้ลูกตั้งเสียงเลย
คุณนะ อุ้ย เอ็ดได้ซื้อเองมันจะนอนนั่นน่ะ อันนี้ลุงแสงจ้ะ แสบจะนอน
อันนี้ลูกอ่ะ นี่ อันนี้เราก็รู้อันนี้
แสบกินลูกชิ้น <laughs> เอาทุจ้าก่อนเร็วห้ามทิมแล้วหอนว่าไหม
แล้วค่ะ
หอนมาเลยมันหอนมาใหญ่กันเนาะ คนขี้ดื้อเนาะ น้ำส้มเขากำลังเลยเหมือนละลังสุดท้ายแล้ว แซ่บไปเยอะนอนนี่ละสายแล้ว สาวผู้ไทยน้อย
พรุ่งนี้เช้าก็มีการทำบุญตักบาตร
นะรู้ไหมแม่เป่าเนาะ โอ้เด็กน้อยกำลังต่อคิว
ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็
อ้าว
ตกบ่รู้ละ
นี่มันหอนมาเลยหรือ
บอก
นี่น้ำส้มหอมหมดแล้ว <laughs> มาแป๊บเดียวยังไม่ฮอด10 นาทีหมดแล้วเหลือแต่ผัดหมี่ ผัดหมี่กับกำลังมาเมิด อย่าเอ็ดมา สองหม้อไง
ไปใช้บริการโรงทานก็ตามสบาย
<laughs> น้ำส้มเหลือเมิดเหลือแต่ผัดหมี่เด็กน้อยมาถามน้ำส้ม
หมดแล้วบ่น่ะ
เออแป๊บเดียวไม่พอ10 นาที
หมดจ้ะ
นี่ พี่เตี้ยกับโมทนาบุญนำเด้อจ้าพี่เตี้ยได้บุญหลาย
ไว้แล้วน้ำส้มเด้ หมดแล้วบ่
ๆน้ำส้มเมิดเขามาไม่ทัน สี่ลังอันนี้ข้างล่างอีกลังหนึ่ง10 นาทีหมดเลย ผัดหมี่ก็กำลังจะหมด เดี๋ยวแม่เสียพาไปท่ายโรงทานอื่นนำเนาะจากคุณคนหลาย
ไม่ประสงค์ออกนามท่านก็หยอดตู้ได้เลย บางท่านที่ประสงค์ที่จะให้ทางกองการได้แจ้งรายชื่อการออกนาม
อันนี้เป็นโตเกียว โรงทานโตเกียวก็มี
มีก๋วยเตี๋ยวมีนั่นหมดแล้ว
ชอบคุณมีก๋วยเตี๋ยวมีไก่ทอดพร้อมทอดตีนไก่ไอศครีมแม่ไปกินไอศครีม คุณยายใส่ชุดผู้ไทยเหมือนๆเลยเด้อ
เออพิเศษเด้อมื้อนี้มันงานพิเศษหลาย มื้อแรกก็มีอีก
ใส่ชุดงามๆไป งานครบรอบแต่งงานของคุณแม่เลไลนะจ๊ะ
งานพิเศษมีสองงาน
งานใหญ่สองงานเลยมันก็ลงทานนำงานคุณยายเลไลของแซบนะลุงเนาะ เรียก นี่แป๊บเดียวหมดเลยสี่ลังพัดมีก็หมดแล้ว เข้าต่อไป เข้าเฮือทานแล้วเข้าก็ไปรับทานต่อได้ว่าที่นี่ <laughs> ไปลงทาน เดี๋ยวลงทานจะไป ย่างเบิ่งพาแฟนครับย่างไข่เบิ่ง นี่เสียงแม่เสียงลมอ้อหูเสียงหูอื้อ เล็กของแฟนคลับแปลลงทาน ของแฟนคลับแปลลงทานนำมาเด้อพานาเล็กพาแปลลงทาน นี่จะเด็กน้อยจัดกิจกรรม วาดรูปเฮ้ยนี่เด็กน้อย
นายวัฒนาบุญสุวรรณนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนโตพิทยาคมครับบูชาพระรัตนตรัยนะครับทำนอง
ย่างไปเบิ่งลงทาน
นายพรชัยเมษาเป็นประธาน
เมื่อละจ้ะ แป๊บเดียวหมดเลย เอ้า
นายประสงค์จิต เทศบาลโพนเป็นกรรมการ
พูนคนหลาย
นางคำพาพระพิทรงครูผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลโพนเป็นกรรมการ
โอเล็กจังบัง
การจัดการแข่งขันบรรยายธรรมะนะครับนายประมาณ โพนเฉลียวนะครับผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานกรรมการ
เด็กไอศครีม
นางกฤษณา
เอ้ยบอกแล้วพี่
หัตถพิสัยนะครับครูปศ3โรงเรียนคำม่วงเป็นกรรมการ
บอกคือไอศครีม ไอศครีมกันเลย
นายวิสิทธิ์นรทัศน์นะครับ
นี่ไหม
ครูปศ3โรงเรียนนาทันวิทยาเป็นกรรมการ
ไอศครีมน้ำกันจ้ะ วันนี้
นางเกศลินดลอารมณ์นะครับครูปศ3โรงเรียนคำม่วงเป็นกรรมการ นางจันเพ็ญศรีบัวครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลโพน เป็นกรรมการและเลขานะครับครูปศ3โรงเรียนบ้านเดนจีเป็นกรรมการ
เออตำอยู่กับ
นางสมศรีสะทองครู
เด้อตำเมงกับมีเด้อ
ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลโพนนะครับเป็นกรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการแข่งขันสวดสรพยักษ์
ตันอ่าง
นะครับบ้านโพน
โอ้
นางคำสอนสะทองศิลปินแห่งชาติเป็นประธานมาแจ้งได้ที่กองบริการนะครับเราจะได้แจ้งให้
ไอศครีมอีวันนี้ไอศครีมหลาย
ผู้ใช้บริการได้รับทราบแล้วก็
ไอศครีมมันแน่จ้าอันนึง
ไปใช้บริการนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มา
เธอคืออยากนอนนะลูก
ช่วยกันออกโรงทาน ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับขอให้ พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
นี่พากันเอาไอศครีม
คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณจ้าสวยกับลูกจ้าสวยก่อนจ้าสวย จุกบ้านอ่ะ กินลูกชิ้น
<laughs>
รอ
เอ้ยพัดละวันเล็ก
ขออนุญาตใช้เสียง ขอแจ้งไปยัง
เอ้ยพัด
เจ้าหน้าที่ที่เป็นหัวหน้าฐาน ในการประกวดจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดเท่าไหร่
แซ่บกินไอศครีม
เขียนเป็นฐานมาจำนวนกี่คนกี่คนเราจะได้จัดของให้
มาถือเสือเด้อ
ถ้าใครว่างก็ให้ส่งมาตอนนี้เลยนะตอนนี้เลย
<laughs> แกงน้ำดังแซ่บ
เด้งมาเปล่าเอ้ยเริ่ม
ป้าโบได้ตับเมง
เปล่าน้ำจอกเออผมมีไปเอาให้มันโอนมันหมดน่ะ
เอา
เยอะบอกแม่ไปเอาเด้อ
เออ
พ่อเจ้าเขาไม่มา
เอาไอ้บัวไม่เอาบ่ ได้ไปได้เอาอ้อยๆได้ เออ แต่กำลังเราไปเอาน้ำ
น้องเด้
เล็กข้าวตำมะฮุ่ง สาไข่มุก
ไอ้บัวป่ะ
เพราะเราไม่หาอื่นบอก ไม่พาไปเผื่อ จุ่มนางงาม
เห็นดู
เร็ว
เมก็มีเลย
เออ แซ่บก็เราไปเอาน้ำชาไข่มุก ใช่อยู่หวะ อันนี้ ทีมงานบ่าวสับอ่างแล้วจ้ะ เปิดเอ็ดน้ำ จากไข่มุก
โอ้ไลฟ์สดสีเลย
นี่ ไอ้พวกเอาน้ำผู
เอาไปจ้ะ กำมือได้เอาไหนหนูเรียบดำ
นี่ได้ละนี่น้ำ
เชิญนะครับ
นมสดขอบคุณค่ะ
บริการอีกครั้งในอาทิตย์โพนธานะครับนั่งรออยู่ที่หน้าบริเวณหน้า
ไปน้ำปลาบัวละ
พระบรมธาตุเจดีย์นะครับ
คือเพิ่นถือเอาบ่
เออพอละอะไรล่ะละ
คนกินได้ซะ
เธอยายกิน ไป
เอาท่านรองบาน
ไป ต่อ
ท่านรองบานนะครับจากอบต.ทุ่งคลอง
นี่เจดี
คณะอยากจะกลับแล้วนะครับมาทำบุญแล้วก็ร่วมบริจาค
มีคนยังไหลคือเก่าอยู่มื่นก็มีอีกอ่ะ
หลายอย่างแล้วก็อยากจะกลับนะครับ
เลขค่าต่ำมะฮงอยู่
ท่านรองบานเดอร์ท่านรองบานรองนายก องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งคลองนะครับ
ทิปแซ่บอยู่เหรอ ไอศครีม ของมากแซ่บไอศครีมหลายร้านเนี่ย
มาพี่ก็มาพี่
นั่นเลยค่ะตำเมง
อีรถน่ะเร็ว เจซูก็มาเรียนมือนึงเสือเมียนะ ยิ้มโอ้สวย
นี่ก็สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ
บ่รู้บ่มันใหญ่เลย มาอีนี่เขาใหญ่
ใช่เสียบกินไอศครีม
แล้วพอเจมือเบาเนาะ คนเจ้าบ่
ไป
ฮะ
ไหนเรียกเลยลูก
ตามมาเรียกขอโทษนะเรียกเขามา ยายถือไอ้นึงไหม
นาเล็กไปเอาตำมะฮุ่งมาละ
ตับว่า กินน้ำอยู่บ่ ชีวิตละ
มันนี้ครับ นาทียังล้าขึ้น ไปก่อนแซบเบียนม
แม่ก็ไปเจ้า มุกินน้ำกันละโอ้ยทั้งหลังจะว่าคือ
นี่กำลังละเมอด้วยจ้าพากันเก็บเอาลงทานสู่กัน อาแซบบ๊ายบายก่อนแฟนคลับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวมื้ออื่นแซบมาถ่ายเบิ่งมื้อด้วยจ้ามื้ออื่นลง <laughs> พี่โพอะไรพี่โพใหญ่ออ
ไป
มื้ออื่นก็มีอีจ้ะ
จะพากิน
บ๊ายบายแฟนคลับก่อนลูก
บ๊ายบายก่อนลูกยายจะให้กิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้แสบพามาใหม่นะคะ
จะเปิด
สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ
ด้วยสวัสดีค่ะลูก เก่งจังเลย